แอมพีรวัศปลงผมให้อ๋อมอรรคพันธ์ตามที่สัญญาไว้แล้ว แอมพีรวัศเพื่อนรักและเพื่อนร่วมสังกัดช่องเจ็ดภาพสุดซึ้ง คุกเข่าขอแม่อ๋อมอรรคพันธ์ขอบวชให้เพื่อนรัก พิธีสวดอภิธรรมศพพระเอกอ๋อมอรรคพันธ์เป็นคืนที่สาม ณ ศาลาสิบวัดธาตุทอง มีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงต่างเดินทางมาร่วมไว้อาลัย และร่วมฟังสวดพระอภิธรรมกันอย่างเนืองแน่นศาลา ทางนี้มีรายงานระบุว่านักแสดงร่วมสังกัดช่องเจ็ดเป็นเพื่อนรักคนสนิทนั่นก็คือแอมพีรวัศได้ขออนุญาตกับทางครอบครัว โดยเจ้าตัวนั้นได้คุกเข่าพูดคุยกับคุณแม่อมรถนอม และมีการเปิดเผยว่าแอมพีรวัศจะขอบวชให้กับเพื่อนรัก ให้เพื่อนเดินทางไกลอย่างปลอดภัยเป็นการทำให้เพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายหลายคนทราบต่างซาบซึ้งในน้ำใจและร่วมอนุโมทนากับการบวชในครั้งนี้ด้วยและล่าสุดเช้านี้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนุ่มแอมก็ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้แล้วโกนผมบวชเพื่อส่งเพื่อนรักในวันสุดท้ายแล้วค่ะเป็นภาพความประทับใจของเพื่อนรักคนหนึ่งที่ทำให้กับเพื่อนรักอีกคนหนึ่งที่ล่วงลับนะคะ ถือเป็นสิ่งสุดท้ายที่สามารถทำให้เพื่อนได้ในเวลานี้ค่ะ โดยมีเพื่อนพ้องและแฟนคลับเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างมากมายค่ะ เราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยนะคะ